สวัสดีครับ Srirachacamp อุปกรณ์เดินป่าทุกชนิดนะครับวันนี้ผมจะนำเต็นท์สปริงอีกหนึ่งตัวนะครับมานำเสนอคุณลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นเต็นท์สปริงลายพรางนะครับอาจจะเป็นทรงสามเหลี่ยมตามรูปเลยนะครับผมอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยขนาดจะอยู่2เมตรคูณ2เมตรนะครับผมตัวนี้จะนอนได้เต็มที่เลย3คนนะครับ2ถึง3คนนะครับถ้า2คนก็นอนสบายเลยนะครับเพราะขนาดเขากว้างนะขนาด2เมตรนะครับผม นี่นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งสายท่องเที่ยวนะครับผมหรือว่าใครไปล่าสัตว์ตอนกลางคืนนะครับอยากจะนอนค้างแรมในป่านะครับก็เต็นท์ตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักเบาพกพาง่ายสะดวกสบายนะครับมีสายสะพายเอาไว้สะพายที่หลังเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสะดวกสบายเหมาะแก่การพกพานะครับตัวนี้นะครับราคาจะอยู่590 บาทนะครับสำหรับเต็นท์สปริงตัวนี้นะครับจะมีลายพรางลายพรางแบบนี้นะครับแล้วก็ลาย ใบไม้นะครับแต่วันนี้ผมเอาตัวลายพรางนะครับมานำเสนอคุณลูกค้านะครับผมเดี๋ยวมาดูข้างในเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมข้างในก็จะมีตัวเต็นท์นะครับ1ตัวแล้วก็มีสมอ4ตัวนะครับสมอขนาด3มิลนะครับเอาไว้ยึดเขาจะมีห่วงเอาไว้ยึดสมอนะครับทั้งหมด4จุดนะครับยึดเต็นท์นะครับกันลมนะครับผมกันลมพัดเต็นท์เราปลิวนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยเราโยนออกไปเลยนะครับ ปึ๊บเขาจะเป็นทรงแบบนี้นะถ้าเรากางออกมาแล้วจะได้ลักษณะแบบอย่างนี้เลยแล้วก็จับ เขาเปิดออกนี้เลยนะครับนี่เปิดออกนี้เลยเราก็ดึงข้างในออกมานะครับ ดึงมุมข้างในออกมาอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับ ดึงมุมข้างในออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย นี่ครับแล้วก็จัดทรงเขานิดนึงนะครับแล้วก็มาไล่จัดทรงเขานะครับทีละมุม นี่นะครับผม ไล่จัดทรงเขาทีละมุมเลย นี่ ครับไล่จัดไปเรื่อยๆนะครับผมจะเป็นลายพรางแบบนี้เลยนะครับ จะนอนได้2 ถึง 3 คนเลย นี่ครับข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วผมขออนุญาตไปจัดข้างในก่อนนะครับ ตัวฝั่งนี้นะครับเราก็สามารถเปิดได้นะครับจะมี1ทางเข้า1หน้าต่างนะครับผม จะมี1หน้าต่างเล็กๆนะครับอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็มีประตูทางเข้าแบบนี้นะครับ1ประตู ตัวเปิดประตูก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับผม นี่นะครับผมจะเปิดให้ดูข้างใน ตัวผ้าเต็นท์ตัวนี้นะครับ จะเคลือบ กัน UV มาให้ด้วยนะครับผมกันความร้อนพูดง่ายๆนะครับเป็นตัวเคลือบกันความร้อนนั่นเองนะครับเวลาเราอยู่ในเต็นท์นะครับตอนกลางวันก็จะทำให้เราเย็นนะครับผมจะไม่ร้อนนะครับเพราะเขามี เคลือบกัน UV ให้เรานะครับจะเป็นสีเงินๆแบบนี้นะครับผม จะเป็นสีเงินอย่างนี้นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวเต็นท์สปริง ทรงสามเหลี่ยมนะครับตัวลายพรางนะครับสำหรับนอน 2 ถึง 3 คนเลยข้างในก็กว้างพอสมควรนะครับ นี่นะครับ จะเป็นมุ้งตะข่ายอย่างดีนะครับกันยุงกันแมลงครับสามารถปิด ข้างล่างและข้างบนได้เลยนะครับนี่จะมี3ซิปแบบนี้เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับเต็นท์ตัวนี้ครับแล้วก็ แต่ละมุมนะครับ นี่ก็จะมี ห่วงนะครับเอาไว้ใส่สมอของเรานะครับนี่ทั้ง4จุดเลย4มุมเลยนะครับ เอาไว้ใส่สมอเรายึดเต็นท์ของเราครับส่วนหน้าต่างนะครับจะอยู่ข้างหลังนะครับผมหมุนให้ดูนะ นี่ หน้าต่างจะอยู่ข้างหลังนะครับนี่หน้าต่างตัวอยู่ตรงนี้ เป็นตีนตุ๊กแกแปะอย่างนี้นะครับนี่นะครับช่องหน้าต่างครับ จะอยู่ข้างหลังแบบนี้เลยถ่ายเทอากาศได้ดีเป็นมุ้งละเอียดเช่นเดียวกันนะครับกันยุงกันแมลงนะครับผม กันน้ำค้างได้อย่างดีเลยนะครับหน้าหนาวอย่างนี้นะครับเวลาเราไปตั้งแคมป์บนเขานะครับ หรือว่าเราไปหา สัตว์ไปล่าสัตว์นะครับตอนกลางคืนนะครับผมตัวนี้กันน้ำค้าง กันลม กันหนาวได้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ กันความร้อนด้วยนะครับในกรณีใครที่ กางตอนกลางวันนะครับผมเวลาเราอยู่ในเต็นท์เราจะได้ไม่ร้อนนะเพราะว่าเขาเคลือบ กัน UV มานะครับอยู่ข้างในเต็นท์เลย ไม่ร้อนแน่นอนนะครับส่วน วิธีเก็บนะครับ วิธีเก็บนะครับ แล้วก็ เปิดเอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับผมแบบนี้ก็ได้นะครับ จะได้รีบลมออกง่ายๆนะครับผม แล้วก็พับมุมใดมุมหนึ่งนะครับเข้าไปข้างในนะครับก็จะมี3มุมนะพับฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับเข้าไปเลย เรากดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพับมุมนี้ให้ดูแล้วกัน จะได้มองเห็นนะครับผมนี่กดเข้าไปอย่างนี้เลย กดเข้าไปกลับคืนเหมือนที่เราเอาออกมานะครับเราออกมาไงเรากดเข้าไปเลยนี่ครับกดเข้าไปแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม เราพับกลับเข้ามาอย่างนี้นะครับ นี่ พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบนอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ จับตรงเขานิดนึงนะครับแล้วก็เอา เนี่ย ตัวพื้นเต็นท์ของเรานะครับใส่เข้าไปข้างใน มันจะได้ดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็วาง ทับลงไปแบบนี้เลย นี่ พอ ทับได้แบบนี้นะครับผมอันนี้คือส่วนหัวของเขานะครับนี่อันนี้จะเป็นหน้าต่างปกติเราต้องหันประตูนะครับออกมาไว้ข้างนอกนะครับอันนี้ผมเก็บให้ดูพอคร่าวๆนะครับปกติถ้าอยากให้ถูกวิธีต้องหันประตูออกมานะครับให้ประตูอยู่ข้างหน้านะครับผม เราจับหัวท้ายนะครับ จับหัวท้ายนะครับแบบนี้นะครับเข้าหากันเลยปั๊บ แบบนี้ครับเราก็ จับตั้งขึ้น ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือนี่ครับใช้มือซ้ายนะครับกดลงไป กดลงไปแบบนี้ แล้วก็ใช้มือขวานะครับกด ฝั่งนี้ลงไปเลย ปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็ ปล่อยฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับปล่อยออกหนึ่งตัว แล้วก็เอาตัวนี้มาครอบเลย นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็รีดลมออกเลยนะครับ นี่ผมเก็บให้ดูพอคร่าวๆนะครับผม ปกติถ้าอยากให้ดีเราต้อง เอาตัวหน้าต่างเขาออกมาข้างนอกนะครับก็จะรีดลมออกได้ดีกว่านะแค่นี้ครับก็เสร็จแล้วนะครับสามารถใส่ถุงได้เลยใส่ซองของเราได้เลย นี่นะครับก่อนใส่นะครับเราก็ใช้ขาของเราครับหนีบไว้ก่อนนะการเต็นท์เขาดีดออกมา นี่ครับใส่เข้าไปเลย เวลารูดซิปนะครับก็เช็คดูดีๆนะครับผม อย่าให้หนีบตัวเต็นท์นะครับเดี๋ยวเต็นท์อาจจะเสียหายได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับนี้ ผมก็ขอจบการนำเสนอตัวเต็นท์ สปริงนะครับแบบนอน2 คนถึง 3 คนนะไว้เพียงเท่านี้นะลูกค้าท่านใดที่สนใจทักแชทเพจ Srirachacamp ของเรามาได้เลยนะสำหรับนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ